สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่ตลาดเย็นเมืองสุรินทร์นะคะ โห ฝนมาปลาหลากหลายเลยนะคะทุกคน อยู่ที่ตลาดเย็นวันนี้มีปลาช่อนตัวโตๆนะคะ แล้วก็ปลาขาวแล้วก็มี ปลา ซิวใบไผ่ด้วยนะคะโอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะทุกคนเนี่ย ปลาซิวใบไผ่นะคะเพิ่งเคยเห็นค่ะ โอ้
เอามาจ้าปลาไหมคะ
เนี่ยมันขมไหมแม่
ไม่ขมค่ะ
ไม่ขมนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนนาตัวโตๆเลยนะคะแม่ทำเรียบร้อย วันนี้ก็ได้พีผวนมา แต่ว่าหนูกลับเร็วก่อนนะแม่เนาะแม่มานานหรือยัง อ๋อนั่นแหละเห็นแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ปลานะคะทุกคนปลาซิวใบไผ่แม่บอกว่าปลาซิวใบไผ่ นะคะ โอ้อันนั้นนะคะ เนี่ยขายไปบ้างแล้วนะคะทุกคนขายไปบ้างแล้วนะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะปลาซิวใบไผ่ปลาช่อน
ตามเทน้ำมันรวยบาง วารวยานะ วาริยานะ
แม่มันอยู่แถวไหนเนี่ย
เนี่ยของบ้านเนี่ยนะ แถววัดประสาท
โอ้ เมืองสุรินทร์เรานี่นะ
ประสาทห้วยเสนง
อ๋อวัดปราสาทห้วยเสน่ห์นะคะทุกคน
อยากไล่ตำหนัก พระเทพเสด็จมานี่แหละ
ท่านกลับหรือยังพงท่านกลับยัง
ยังไม่กลับยังมั้ง
อ๋อนะคะ ทุกคน โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูปลาอีกนะคะทุกคนว่าจะมีปลาอะไรอีกไหมนะคะ นู่นนะคะมีปลา นะคะ แม่ก็จะมีลูกคอนะทุกคน แล้วก็ลูก
วันที่21ไปตรงนู้นเด้อ ไป
ทุกคน ผีผวนนะทุกคน นี่ อ๋อเขาทำวันที่21ป่ะแม่
ทำไมปีนี้ทำเร็วจัง 21มันเป็นส้มแต่
ไม่ทำเร็วจัง
ไม่รู้เขาทำก่อนมั้ง เป็นทุกเส้นวันที่หนึ่ง ที่หนึ่งบอก
ไม่ขนาดนั้นหรอกเนาะแม่นะ
เพราะว่ามันเส้นวันที่หนึ่ง
โอ้วันนี้ปลามาเยอะเลย FC
นะ
ปลาไปเยอะมากเลยนะคะ
ไทย
เนี่ยปลานาปลาช่อนแล้วก็กบด้วยนะ ปลาดุก นะคะ เราไปดูต่อนะคะ ปลากด ปลาขาว ถุงละ100อันนี้45นะทุกคน นี่ตรงนี้นะคะ ปลาขยง
เอ๊ะมันเป็นกินเอาแต่ข้าว ยาย
ค่ะทุกคน เนี่ย โอ้โหวันนี้ปลามูลมาตัวใหญ่เลยนะทุกคนเนาะ ปลาเชื่อมนะคะนี่นะคะปลา ฝนตก นะคะ ปลามาเยอะเลยทุกคน โอ้โห เนี่ยตลาดสุรินทร์นะคะ วันที่18 กันยายน 2567นะคะทุกคนเนาะ ค่ะนี่คือบรรยากาศรอบเย็นนะคะที่ตลาด ค่ะก็นั่นคือบรรยากาศตลาดในยอมรอบเย็นนะในวันที่18 กันยายน 2567นะคะ
ไปทางไหนล่ะกินหมด ไอ้ที่มาวอวอนั่นน่ะ
ค่ะทุกคนก็บรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะตลาดสดสุรินทร์ในวันพุธที่18 กันยายน 2567 ก็ มีอาหารขนมของหวานผักมากมายนะทุกคน ก็มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะคะ ในรอบเย็นนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมนิดนึงนะคะ บัวก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้วันนี้ยังอยู่รอบเย็นเนาะบัวหลากสีนะทุกคนก็ยังมีนะคะ ปลาทูนะคะ มะนาวนะคะ <coughs> สาคู
และนี่กล่องละ 20
กล่องละ 20นะคะทุกคน น่ากินมากเลย อ้วน ตัวรู้เลย
เอาไหมจ๊ะ
พี่ชายขายยังไงคะ
30
ฮะ
อันนี้ไส้อะไรอ่ะ
พี่ชายขายยังไง
อันนี้หน่อไม้จ้ะอันนี้เผือกเอาเผือกสองอันนี้หนึ่ง
ชิ้นเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
ชิ้นละ10 บาทนะทุกคนกุ้ยช่ายชิ้นละ10 บาทนะคะ เป็นแบบทานสดแล้วก็ทอดนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่อาหารรอบเย็น สุขภาพรอบเย็นนะคะทุกคน
ได้เลือกได้จ้ะไม่ดูก่อนจ้า
ขนมตาลเจ๊หมวยนะคะ ตรงนี้นะ ข้าวต้มขนมตาลมีนะคะทุกคนแล้วก็หมูสดอยู่ฝั่งนี้นะ นี่คือบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ เก็บให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ จับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะในช่วงเย็นนะทุกคนในช่วงเย็นก็จะอยู่ฝั่งนี้มีทั้งดอกไม้ของหลายอย่างเลยนะคะ หลายอย่างมากมายนะคะทุกคนเนาะ น่ากินมากอันนี้จะเป็นของยายนะคะ ขายปลาแล้วก็ขายอาหารของป่าอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคนแบบ น่ากินน่าทานมากเลยนะทุกคน นะคะยายก็จะนั่งขายอยู่ตรงนี้แหละนะ ขายทุกวันนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะในรอบเย็นวันที่ 18 กันยายน 2567 เราก็ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะมีปลา มีผัก มีปลาแล้วก็อาหารพื้นบ้านหลากหลายมากมายเลยนะคะมาเลือกซื้อกันได้ในตลาดเมืองสุรินทร์ในรอบเย็นนะคะตลาดสดด้านผักนะคะทุกคนเราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC เป็นที่นี้ด้วยขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ
5 บาท5 บาทนะ
สุขสวัสดีคุณมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ